ทุ่ม50เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เข้าใจยังเปล่า ที่ผมต้องถามให้มันชัดเจน
เนี่ยอันนี้ครับ
เราหันไปเหลือบมองดูอยู่ใช่ไหมเฝ้าดูเหยื่ออยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่ไหม
เขาออกมาแล้วครับ
ออกมาก็เห็นวิ่งนะ
คือผมก็เขาตกใจครับเป็นผู้หญิง
แล้วก็ลงเลย
เขาลงเลยครับ
ลองเอามีดยังไงมีด
คือเขาตกใจเขาบอกให้ลง
อ๋อ
ครับคือแบบนี้ครับมาแล้วก็มาอย่างนี้ครับ
แล้วเราก็ชัก
แล้วผมก็คือเขาล็อกเขากุญแจคาอยู่แล้วครับ แล้วผมก็จับรถ
สตาร์ทรถไปเลย
ครับ
แล้วก็วนมารับเพื่อน
ไม่เพื่อนก็ขึ้นเลยครับ
เนี่ยเห็นวนอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนมาเดินมาขึ้นไง
ครับ
ไม่โจรไม่ใส่ใจ
หายาเหมือนแน่นหน้าอก ของครับ
ยาอะไรติสันติ
ไอ้เนี่ย จะดมครับจะดม
เสื้อคลุมที่ใช้ก่อเหตุใช่ไหม
เสื้อคลุมก่อเหตุครับ
วันนั้นมันใช้เสื้อทหารใช่ไหม
ใช่
เสื้อลายเนี่ยเสื้อลายพรางเนี่ย
ใช่ครับเสื้อทหารเสื้อคลุมครับ
แล้วเนี่ย
อันนี้มีคัตเตอร์ที่ใช้ก่อเหตุครับ
ทะเบียนรถของ
ทะเบียนรถของผู้เสียหายครับ
ผู้ใหญ่เขารู้ยัง
นั่งรถเมล์มาครับ
นั่งมาจากไหน
รถประจำทางครับมาจาก วัดสนกิโล9ครับ
มาลงท่าน้ำพระประแดงเนี่ยนะ
ลงท่าน้ำพระประแดงครับ
เรามาทำอะไรอ่ะ
ก็คิดที่ว่าจะให้แตนเนี่ย มาวิ่งราวทรัพย์ครับ
แต่นี่คือคนที่มากับเราด้วย
ครับผม ถึงก็นั่งแตนไปซื้อเบียร์มากินครับไม่ใจจะไม่ได้มาเอารถมอเตอร์ไซค์ครับ
มาเอาอะไร
คือว่าจะให้มันมาวิ่งกระเป๋า
อ๋อคือใครเดินไปมาให้วิ่งกระเป๋า
ครับ ให้วิ่งกระเป๋าให้วิ่งเอาของมีค่าแบบว่าไอ้เนี่ยครับ
ให้แตนวิ่ง
ให้แตนวิ่งครับ
แล้วตัวเราอ่ะทำหน้าที่อะไร
ก็นั่งประกบเฉยๆครับ
ดูต้นทาง
ครับ
แล้วพอไปนึกไงไปเอามอไซค์ของแม่ผู้หญิงนะ
ก็คือว่ามันรถเมล์มันจะหมดแล้วพี่
อืม
รถเมล์มันจะหมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็ เลยตัดสินใจว่าแตนเอานี่ดีกว่าเอาเลยแตนบอกไม่เอาผมขับ ไม่ค่อยแข็ง
อืม
ผมบอกเอองั้นผมเอาเอง
อืมก็เลยเราเลยไปก่อเหตุแล้วเราเลือกไหมหรือว่า
ครับผม ไม่เลือกครับคือ
ได้จังหวะ
ได้จังหวะครับ
เออแล้วเราเข้าไปก่อเหตุยังไง
ก็คือขู่ครับพี่แกล้ง
ขู่ ขู่ว่า
ควักคัตเตอร์ออกมาเนี่ยในกระเป๋ากางเกง
ขู่ว่าไง
บอกลง ครับแล้วว่าลงแค่นั้นครับ เนี่ยผมพบกระเป๋าหลังนี่ครับ
อ๋อแล้วมีคัตเตอร์อยู่เราจะเอาเนี่ยเป็นอาวุธเพื่อก่อเหตุใช่ไหม
ครับครับ ครับ
แต่ว่าผู้เสียหายกระโดดลงก่อนหนีกลัวเราก่อน
ครับ ครับก็เลยไอ้นี่ครับ
เราก็ได้รถไปเลย
ล็อกรถครับคือไม่ได้ควักออกมา
ข้อหาอะไรมั่ง
ปล้นชิงทรัพย์ครับ
ชิงทรัพย์แล้วมีข้อหาอะไรอีก
ครับผม ชิงกับปล้นครับ
ปล้นครั้งแรกครั้งสอง
ปล้นครั้งแรกครับ
แล้วมาชิงทรัพย์
ครับผม
แล้วก็มาก่อเหตุเนี่ย
ครับผม
เคสนี้เนี่ย ต้องเรียนว่าเราได้จากกล้องวงจรปิด ของทางเทศบาลพระประแดงที่เห็นตัวคนร้ายแต่เรายังไม่รู้เป็นใครนะครับเราก็ไล่ไปเรื่อยนะครับประกอบกับเนี่ยทาง ทีมสืบพระประแดงเนี่ยเขามีข้อมูลเก่าว่าคนร้ายพวกนี้น่าจะเป็นใครบ้างโดยเฉพาะบุคคลที่พ้นโทษและก่อคดีปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์อย่างผู้ต้องหารายนี้นะครับ
อืม
ติดคุกมาแล้ว2 รอบรอบแรกเนี่ยตัดสิน7 ปีในข้อหาปล้นทรัพย์
อืม
นะครับ7 ปีแล้วติดมา4 ปีออก แล้วพอออกมาปุ๊บก็มาก่อคดีชิงทรัพย์อีกพื้นที่สภ.ลาดบุรณะนะครับ
อืม
ติดมาแล้วก็ออกมาแล้วก็มาก่อคดีนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ตามพฤติการพวกนี้ว่าใครมีเรื่องพวกนี้บ้างใครโดนข้อหานี้บ้างแล้วก็ ต้องคุณกล้องวงจรปิดที่สามารถ เห็นอัตลักษณ์ของบุคคลนะครับ
อืม อืม
เห็นภาพเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็มาเปรียบเทียบกันจนทั้งศาลเนี่ยเชื่อว่า
ครับ
น่าจะเป็นคนร้ายรายนี้
อืม
นะครับแล้วก็ออกหมายจับให้